ด่วนเช็คขั้นตอนวิธีเติมเงินคนละครึ่งเฟส 3 เข้าแอปเป๋าตัง สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับช่องข่าวดังตามกระแส ซึ่งทางช่องนำสาระข้อมูลดีๆ จากกระแสข่าวต่างๆ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันค่ะ ซึ่งวันนี้เรามาเช็คขั้นตอนวิธีเติมเงินเข้าแอปเป๋าตังกันค่ะว่าจะทำยังไง เรามาดูกันเลยค่ะ ก่อนที่ท่านจะรับชมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ เรามาดูขั้นตอนการโอนเงินเข้าแอปเป๋าตังกันเลยค่ะว่าจะทำยังไง รวมขั้นตอนการเติมเงินเข้า จีวอลเล็ต ในแอปเป๋าตังเพื่อใช้จ่ายคนละครึ่งเฟส 3 เริ่ม 1 กรกฎาคม 2564 นี้ค่ะ เรามาดูขั้นตอนกันเลยค่ะว่าจะทำยังไง ซึ่งก็ทำได้หลายวิธีค่ะ และสามารถเลือกวิธีเติมเงินได้ตามสะดวก โดยโครงการคนละครึ่งสามารถเติมเงินเข้าไปได้ง่ายด้วยตัวเองได้ 3 ช่องทางได้แก่ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ เติมเงินเข้าเป๋าตังผ่านโมบายแบงกิ้ง จะต้องเลือกเมนูที่ชื่อแอปพลิเคชันธนาคาร จะธนาคารไหนก็ได้ค่ะ จากนั้นจะมีรหัส จีวอลเล็ต ID สำหรับเติมเงิน 15 หลักโชว์ขึ้นมา จากนั้นจะต้องทำตามขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. กดคัดลอกรหัส จีวอลเล็ต ID 15 หลัก 2. เมื่อกดคัดลอกรหัสแล้วให้เปิดแอปพลิเคชันที่เป็น Mobile Banking ที่ต้องการเติมเงินก่อนไปที่เมนูเติมเงิน จากนั้นเลือกเติมเงินพร้อมเพย์หรือ e-wallet หรือบางธนาคารใช้ชื่อเมนูว่าพร้อมเพย์ e-wallet 3. นำรหัส จีวอลเล็ต ID ที่คัดลอกไว้แล้วไปวางในช่อง e-wallet ID และใส่จำนวนเงินที่ต้องการเติมและคลิกเติมเงินตามปกติเป็นอันเรียบร้อยค่ะ วิธีที่ 2 เติมเงินผ่าน QR Code พร้อมเพย์ 1. เลือกเมนูเติมเงิน จีวอลเล็ต 2. เลือกธนาคารที่ต้องการเติมเงิน 3. เลือกเมนู QR พร้อมเพย์ 4. กดบันทึกรูป QR พร้อมเพย์ลงในโทรศัพท์มือถือ 5. เปิดแอปพลิเคชันธนาคารที่มีเพื่อเติมเงินโดยเลือกเมนูสแกนหรือสแกนจ่าย 6. คลิกกดปุ่มรูปภาพเลือก QR พร้อมเพย์ที่บันทึกไว้ในมือถือของคุณ แล้วใส่จำนวนเงินที่ต้องการและการทำการเติมเงินตามปกติค่ะ ขั้นตอนที่ 3 เติมเงินผ่านตู้ ATM สามารถเติมเงินเข้าเป๋าตังเพื่อใช้ในโครงการคนละครึ่งเฟส 3 ผ่านตู้ ATM ได้ 7 ธนาคารได้แก่ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารธนชาต ธนาคารทหารไทย และธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ ทั้งนี้แต่ละธนาคารจะมีขั้นตอนเติมเงินผ่านตู้ ATM แตกต่างกันไป ในที่นี้ ขอยกตัวอย่างมาให้ดู 1 ธนาคารโดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ เลือกเมนูเติมเงินเข้า จีวอลเล็ต เลือกตู้ ATM เลือกประเภทบัญชี เลือกเติมเงินพร้อมเพย์ กดหมายเลข จีวอลเล็ต ID 15 หลัก และจำนวนเงินที่ต้องการลงไป ตรวจสอบข้อมูล เลือกยืนยันการทำรายการที่มาคนละครึ่ง เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ท่านจะเลือก เติมเงินแบบไหนก็ได้ตามที่ท่านต้องการค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ ยังไงคลิปหน้ามีข่าวคราวกระแส ต่างๆ ทางช่องจะได้ อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมเป็นลำดับต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ